ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ แฟนๆ เพจเชื่อใจนะคะ เวลาก็เดินทางมาถึง 3 เดือนของปีใหม่แล้วเนาะ มกราคมกุมภามีนา 3 เดือนและ 3 เดือนเข้าไปแล้ว เวลาเดินทางมาอย่างรวดเร็วมาก เดี๋ยวแป๊บๆ ก็จะ สิ้นปีอีกแล้ว เจอความหมายของชีวิตกันหรือยังคะ เจอสิ่งที่ตามหากันหรือยัง ถ้ายังนี่ต้องรีบตั้งเป้าหมายเลยนะ ว่าจะไปไหนว่าจะเป็นใครเนาะพูดทุกครั้งย้ำทุกครั้งว่าให้หาให้เจอว่าเราจะเป็นใคร ถ้าเราหาว่าเจอว่าเราจะเป็นใครเนี่ยนะเราจะไม่หลงทางเนาะอยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเรามีเป้าหมายของชีวิตอะเราจะไม่หลงทาง เราจะเจอสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ความคิดมันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะ เหมือนเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดใช่ไหม เราจะดึงดูดสิ่งที่เราเป็นชีวิตเราวันนี้มันคือความคิดของเราเมื่อที่อดีตที่ผ่านมานะ ถ้าคุณมองดูนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตวันนี้อย่างไม่มีความสุข อย่างทุกข์เนี่ยนะ คุณต้องไปดูความคิดที่ผ่านมาของคุณนะ ว่ามันคืออะไรเนาะและวันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือสิ่งที่มันเกิดจากความคิดของคุณเองนะคะ ถ้าคุณรู้ข้อนี้นะ รีบเปลี่ยนเลย รีบเปลี่ยนความคิดของตัวเองเลย ฉันจะเป็นใคร เมื่อวัน อะไรนะ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา ดาวก็บอกลูกเนาะเออเธอหาให้เจอก่อนนะว่าเธอจะเป็นใคร เธอจะได้รู้ว่าจะทำอะไร ส่วนมากเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะงงกับการที่เรา จะเป็นใครอะเนาะเราจะไปไหนเงี้ย ซึ่งเมื่อก่อนดาวก็เป็นนะ ดาวอยู่ในกรอบเยอะมากตอนเด็กๆแบบโดนเลี้ยงมาจากคนแก่เนาะจากยายจากครอบครัวที่เป็นครอบครัวโบราณอะ ครอบงำทุกอย่างไม่ให้ออกจากบ้านไม่ให้ไปเที่ยวคิดให้หมดว่าจะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรเนาะแล้วมันก็เลยไม่รู้อ่ะ มันหาอะไรก็ไม่เจอเลย เราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะไปยังไง เพราะว่าเราอะทำตามคำสั่งมาเยอะ เราโดนครอบไว้เยอะ พอณจุดนี้นะ ไปเรียนแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ซื้อคอร์สอะไรต่ออะไรที่อยากจะเจอจิตวิญญาณตัวเองอ่ะ ก็เลยดีขึ้น ก็เลยดีขึ้น รู้แล้วด้วยว่า เออ จริง ๆ แล้วอ่ะเราต้องการอะไร ดาวอ่ะต้องการอิสระ เดี๋ยวเราดาวแชร์ให้ฟัง ดาวอ่ะต้องการอิสระ เออ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะมันถูกครอบไว้จากยายจากแม่เยอะแยะใช่ไหม คนทุกคนที่ถูกเลี้ยงมาอย่างคิดอะไรไม่ออกอ่ะ เออ มันก็จะ หลงไปหมดหลงทางพอรากของเราก็คือพ่อแม่ของเราเนาะเสียชีวิตไปหรือหายไปจากเราอ่ะ เราก็จะงงว่าเราจะไปไหนนะคะ เราจะถูกครอบมาเยอะ ดาวก็เลยคิดว่าดาวต้องการอิสระ และดาวก็คิดว่าอิสระเนี่ยมันต้องทำยังไงนะถึงจะมีอิสระ ก็เลยเจอเลยว่าการมีอิสระก็คือเราอะต้องพึ่งตัวเองดิต้องพึ่งตัวเองเราต้องมีความสุขเองเราต้องใช้เงินของเราเองเราต้องทำงานเองแล้วอิสระเนี่ยนะเกิดจากการที่เราอะทำทุกอย่างอย่างเรียบร้อย ทำทุกอย่างตามหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด แล้วเราจะมีอิสระเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้านายเราก็จะไม่ว่าเราได้ว่าเราทำงานผิดพลาดว่าเราขี้เกียจว่าเราอู้งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีอิสระ เนาะเราก็จะเจออิสระภาพของเรา ไม่ใช่ว่าออกงานแล้วมีอิสระนะคะออกไปแล้วเนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็ไม่ใช่อิสระเนาะมันจะเป็นอะไรต้องทำให้หน้าที่ของเราอ่ะมันดีที่สุดถ้าเราเป็นแม่เราก็ต้องทำหน้าที่แม่ของเราให้ดีที่สุดเลี้ยงลูกของเราให้มันอะไรไม่ป่วยอ่ะ ให้อาหารเขาตรงเวลาเลี้ยงดูเขาอย่างดีแล้วเราอ่ะก็จะมีอิสระของเราเนาะเราก็จะทำหน้าที่ของเราก็จะไม่มีใครมาว่าเราได้ว่าเราทำอะไรว่าเราทำผิดอะไรเพราะฉะนั้นนะอิสรภาพเนี่ยเกิดจากการที่เราดูแลตัวเราเองเป็นอย่างดีการที่เราเนี่ย ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยเป็นอย่างดีนะคะและเราจะไม่ต้องไปทุกข์ใจกับการที่เรา ทำผิดที่เราทำไม่ถึงที่เราทำไม่พอที่เรา หาความสุขจากคนอื่นเนาะมันจะไม่มีอิสระถ้าเรารอใครคนนึงรอคนรักก็ได้รอคนรักกลับบ้านถ้าคนรักไม่มาเนี่ยฉันทุกข์มากฉัน กินข้าวไม่ได้เลยฉันดูโทรทัศน์ก็ไม่สนุกอะไรต่ออะไรเนี่ย อันนั้นเนี่ยเรียกไม่มีอิสระเนาะเรียกว่าการพึ่งพา อิสระภาพเกิดจาก การที่เราอะดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองนะคะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนาะทำหน้าที่ที่เราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วคุณก็จะเริ่มเดินทางไปสู่อิสระภาพดาวไม่รู้นะว่าทุกคนมีเป้าหมายยังไงแต่อย่างหนึ่งเลยก็คือหาเป้าหมายให้เจอเนาะพอเจอเป้าหมายเราจะหาคำตอบของเราว่าเราต้องทำยังไงเราถึงจะถึงเป้าหมายของเราเนาะวันนี้แชร์แค่นี้นะคะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจเติบโตเรียนรู้ไปด้วยกันขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามขอบคุณมากนะคะที่คอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้อย่างมากมายนะคะสวัสดี